เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การผจญภัยนะครับอีกแล้วครับบนเกาะร้าง ที่เต็มไปด้วยขยะมากมายนะครับนะขยะพวกนี้มวลมนุษย์ได้ทิ้งเอาไว้
อืม
ในท้องทะเลนะ ก็คือเราสนับสนุนให้คนทิ้งขยะในทะเลใช่ไหมบูม เพื่อที่จะทำให้คนติดเกาะเขาจะมีชีวิตต่อไปได้ไง
เหรอ เออ <laughs>
นะครับก็คือมนุษย์ทิ้งขยะในทะเลทำให้คนติดเกาะรอดนั่นเองนะครับแน
อืม่
อันนี้ล้อเล่นนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Stranded Deep อีกแล้วนะครับก็ใน part แล้วแล้ว part ก่อนๆนะก็มีน้องๆหลายๆคนนั้นก็คอมเมนต์มามากมายนะครับโอ้พี่เจมส์สร้างเรือแล้วนะครับโอ้โหแบบเห็นความเจริญเติบโตก้าวหน้าบูม
สุดยอด
เออแล้วตอนนี้ผมกำลังเล่นเป็นโหมด Third Person นะครับคุณผู้ชมครับน่าเล่นยากชิบหายเลย <laughs> เล่นยากมากเลยครับเออผมจะต้องทำอะไรนะเขาบอกว่าไอ้เครื่องกรองน้ำเนี่ยบูม เราแค่ต้องเอาต้นเชือก
อ่า
ต้นเชือกมันจะอยู่ เอ่อนี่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 ไอ้เชือกต้นใบปาล์มใบอ่อนๆเนี่ย เขาบอกให้เอา เอาไปใส่ที่กองน้ำ
มึงเอานี่ไปไหม
นะ
<laughs> โคโรนาไวรัส
อะไรวะ
<laughs>
<laughs> โกโรนะ
กูไปตีมาเมื่อกี้
แล้วไปตีได้ไงอ่ะ
มันเกาะอยู่ต้นต้นไม้กูเอาขวานไปสับทีเดียวไม่ตกเลย
แล้วค้างคาวมีระบบโซน่าไหมอ่ะบูมโซน่า
ไม่รู้เหมือนกันนะมันมันน่าจะเสียมันใช้หูแทน
<laughs> นี่ใจหูเหรอนี่นี่นี่พี่รู้แล้วบูมนี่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 
อืม
เราต้องเอาใบพืชนี้มาใส่ข้างล่างแบบนี้
อ่า
เออมันถึงมันถึงจะเริ่มเก็บน้ำได้เว้ยถ้าเราไม่ใส่มันบอกมันจะไม่เก็บ
อ๋อ อ่า
อ่า ฉลาด โอเคครับที่เหลือคือ กูต้องทำอะไรบ้างนะกูลืมเราไม่ได้เล่นกันมานานมากน่าจะสองอาทิตย์ได้ครับคุณผู้ชมครับ
เออเราบอกว่าเราจะทำเรือให้มันเป็นสิบเทอร์โบแต่กูว่าเราเราเปลี่ยนความคิดไหมขยายเรือแทนไหม
ขยายเรือแล้วก็เป็นยี่สิบเรือใบเลยไง
<laughs>
โอเคตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเราต้องเอาเอออันนี้ใส่เครื่องกรองน้ำแล้วเราต้องทำผ้าด้วยบูม
อะไรอ
เออแล้วก็เออ กูจับพี่จำไม่ได้ว่าพี่ทิ้งเสียมไว้ไหนบูมจำได้ปะครูดอะครูด
เสียม เสียมไม่ไม่รู้อ่ะหายไปไหนแล้ววะลืมหมดแล้วเนี่ย
เออ น้องเขาบอกว่าเออถ้าเอาไอ้เสียมอะมาขุดดินน่ะเราก็จะได้เป็นไอ้นั่นไงเออนี่ไง เจอละ นี่ เขาบอกว่าให้กดตัว C เอา ไม่เห็นได้เลย ไม่เห็นได้เลย โกหก
ปานาปานาเป็นตัวเหรอ
โกหก ไม่เห็นได้เลยทุกคน ครูด
ขี้หกขี้หก
ไหนไม่เห็นขุดดินอะไรได้เลย คีโม่ เนี่ยแฟนคลับแฟนคลับขี่โม่กูแล้วนี่ว่าเราต้องย้ายไปอยู่เกาะที่มันดีกว่านี้วะ
คีโมตัวใหญ่ <laughs> เหรอ
ไม่รู
เออ้กูกูว่ากูว่าจริงๆแล้วเราเอานี่เป็นเกาะหลักแล้วเราก็ต้องผจญภัยหาของไปเรื่อยเปล่า
เอางั้นก็ได้นะเอ้ยแต่ว่านี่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  พอดีผมเพิ่งไปค้นข้อมูลเรื่องโดนแมงกะพรุนมาใช่ไหมบูมบอกว่าอันนี้คือต้นเขาเรียกว่าผักบุ้งทะเลใช่ป่ะมันจะมีดอกสีม่วงๆเออผักบุ้งทะเลนะฮะก็เวลาที่ใครโดนแมงกะพรุนหรือว่าโดนอะไรนะบูมนะแมงกะพรุนกับอะไรนะ
เออปักปัก ปักบุงเล แมงกะพรุนนี่แหละ
อ๋อละเออนั่นแหละแมงกะพรุนมันก็ต้องเอาเออผักบุ้งทะเลไปขยำขยำขยำแล้วก็โปะแล้วก็เอาน้ำทะเลสาดใช่ป่ะ
<laughs> ของกูทำอย่างนั้นไว้ตอนกูโดนอ่ะ
โอ้โหแล้วคนอื่นทำยังไงอะ
ของกูก็ทำอย่างนั้น คนอื่นกูไม่รู้กูไม่รู้เพราะว่ากูเป็นคนโดนและเขาทำอย่างนั้นแล้วมันก็แล้วก็มันบรรเทาแล้วแล้วก็เอาตัวไปแช่น้ำทะเลไป
ทำใจ โอ้ เฮ้ย โอ้เฮ้ยกินได้จริงด้วยบูมใจ
เหรอ
เออ
แล้วเราก็ทำมารัวๆเลยดิ
ใช่คือเราต้องไปตัดเขาเรียกว่าตัดต้น
เนี่ย เนี่ยต้นปาล์มเต็มเลยเลยตรงนี้เนี่ย
นั่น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  เดี๋ยววะ
เนี่ยตรงกูเนี่ย เนี่ยใบปาล์มเพียบ
นี่ นี่มันใบปาล์มเว้ยมันต้องเอาไอ้เชือกอันเล็กๆไง เฮ้ย
เนี่ย
เอ้าเขาใส่ได้นี่หว่า
ก็ ก็ใส่ใบปาล์มได้นี่
อ๋อใส่ใบปาล์มไปเลยเหรอไม่ต้องใช้เชือกเหรอ
เออเนี่ยก็ใส่ใบปาล์ม้เนี่ยเรียบร้อยใบปาล์มมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้ำก็มาแล้วเนี่ย
โอ โอ้ นี่คือเราก็จะมีน้ำกินแบบ infinity เลยใช่ปะ
เออในที่สุด กูควรทำทั้งสองอันนะเนี่ย
เออนั่นสิ เอออย่างแรกเลยคือเราต้องไปหาไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวผมปรับเป็น third เป็น first person แล้วกันนะคุณผู้ชมผมเล่น มุมมองข้างบนแล้วผมมึน โอเคเอาละเรามีหนทางในการใช้ชีวิตละเดี๋ยวพี่จะทำการเออ เออ ทำไมโคโรนามันเต็มไปหมดเลยวะ อ๋อนี่มัน เชือก อ่าเน่เน่เน่พี่มีไฟอยู่
กูมีความคิดดีๆ
ใส่
กูมีความคิดกูมีความคิดดีๆว่าทำไมถึงไม่ทำไอ้เหี้ยเครื่องเนี่ยมาอยู่บนเรือเลยวะ
ดีแค่ไหน เครื่องน้ำอ่ะนะ
เออแล้วก็จะได้แบบกรองไปด้วยไง
อ๋อเราก็ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม
เออแล้วแล้วก็ไปได้เรื่อยๆไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำไง
โอ้โหทำไมบูมฉลาดอย่างนี้
เออแล้วก็ก่อไฟบนเรือเหมือนเกมอาร์คไง
โอ้ถ้าไม่มีบูมแล้วพี่ตายแล้ว
<laughs>
<laughs> เจียวไหม
เราควรจะทำอย่างนั้นตั้งแต่แรกนะ
เอาเลย งั้น
เราสามารถเราสามารถตีมันได้ไหมไอ้เครื่องเนี่ย
เออ กินก่อนไม่ดีก่อน <laughs> กินก่อนก็ตีไหม เออ
ไม่มีให้ดื่ม
เดี๋ยวอะไรมาย่างก่อนนะ อืม เดี๋ยวตัดเนื้อปูน เราควรเราควรจะต้อง เขาเรียกว่าไง หาอาหารอะไรให้มันเต็มก่อนไหม ชื่อ
เออ กูขาดน้ำนะนะ
โอเคงั้นบูมรอเลยบูมรอกินเลยนี่เนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
โอเค
เฮ้ยขอขอ สัก
โอ้
ขอขอสักเอ็กไม่ได้เหรอ
<laughs> เดี๋ยวรอมันรีใหม่ก็ได้อ๋อคือคือพอเสร็จเสร็จปุ๊บมันจะไอ้นี่ด้วยนะ
อ่า
เนี่ยมันมันมันจะกลับมารีเหมือนเดิมเห็นป่ะ
อะไรยังไง
เนี่ยใบปลามันจะหายไปเว้ย คือสิ่งที่มึงต้องพกก็คือมึงต้องพกใบปาล์มเข้าใจป่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคทุกหนึ่งอึกต่อหนึ่งใบใช่ป่ะ
ใบปาล์มข้างใต้มันหายไปนะ อ่าอ่าเนี่ยเรียบร้อย
อ่าเนี่ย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 โอ้โหแจม
โอ้แล้วเราก็ stack stack ใบปาล์มในกระเป๋าแล้วก็วางไว้บนเรือทำเรือกว้างๆแล้วก็อันนี้ขึ้นไปอยู่บนเรือสักสองอันนะมันจะได้
ใช่ ถูก
infinity น้ำ
ถูกทำอย่างนั้นแหละถูกต้องเลย แล้วเขาบอกให้เอาเครื่องอะไรนะเครื่อง เดี๋ยวกูลืมแล้ว คือน้องเขาบอกว่าต้องเอามันฝรั่งมาทำเป็นน้ำมันอะไรเงี้ยเราจะใช้เป็นเรือน้ำมันไหมแล้วเราจะทำเป็นอะไรกันดี
เรือน้ำมันเราก็ไปเร็วแต่ว่าถ้าเรือนี่เราก็เราก็ไม่ต้องเปลืองไง
โอเคเฮ้ยไอเนี้ยเรามีไอนี้เยอะมากเลยนะไฟเบอร์เนี่ยอยู่กล่องเนี่ยกล่องเนี้ย เราก็จะทำเป็นผ้าไงบูม ใช่ป่ะเพราะว่าเอานี้ไปใส่แล้วมันจะกลายเป็นผ้าใช่ไหมใช่ไหมพี่
เออ ใช่
เอาอะไรไปใส่นะกูลืม
leather ผสมใช่ป่ะ
กูลืมแล้วต้องเอาอะไรไปใส่วะ
เอ่อผ้าคือเราต้องใช้ไอ้เฮียนี่ไอ้ใบใบที่ทำเชือกสี่อัน ผสมกับไอ้เครื่องไอ้เครื่องนั่นแหละ
ใบที่ทำเชือกสี่อัน
แล้วก็จะได้ออกมาเป็นผ้า ใช่
อ๋อนี่ไงอ๋อ โอ้ infinity ผ้าพันแผลเลยดิอย่างงี้ ไอ้บูมทำเครื่องกรองน้ำอีกดิ
เครื่องกรองน้ำโอเคเครื่องกรองน้ำกูต้องการกะลามะพร้าว
กะลามะพร้าวเหรอ
ไอ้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 นั่นน่ะไอ้ไอ้ขวดขวดมะพร้าวอ่ะที่ต้องการมะพร้าวสดอ่ะ
เดี๋ยวนะ เออมันชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรนะ water steel ใช่ป่ะ
ใช่
กะลามะพร้าวและใบ
เตรียม มากินน้ำได้นะน้ำน้ำเยอะละ
โอเคแล้วหิน กะลามะพร้าวและใบและหินหินอยู่ในนี้นะหินอยู่ในนี้
เราไม่มีมะพร้าวสดเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะ อ๋อมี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 
ที่เป็นที่เป็นลูกๆอ่ะ
นี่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 อยู่กับมือพี่นี่ เอาไปดิ
อ๋อนี่นี่กะลาใช่ป่ะ
เออเอาไปดิ
อ่าทิ้งเลยทิ้งเลย เออนี่แหละเรียบร้อย
แล้วกูก็กินน้ำ โอ้โหขึ้นเยอะมากไอ้เปรตแม่งแทบไม่ขึ้นเลย
โอเค
เอ้ยเอ้ย อาหารมาแล้วนะอาหาร อือหือ เอออาหารกินแล้วค่อยขึ้นหน่อยเปรต เอาละเราจะต้องผมจะต้องทำ ทำตัวให้มีประโยชน์ อ๋อนี่มีต้นเชือกต้นเชือก
โอเค
วาง
กูต้องการใบใบปาล์มอันหนึ่ง ใบปาล์มหนึ่งอันปุ๊บ
ใบ ใบปาล์มกองอยู่ใช่ป่ะ
ใช่กูจะสร้างบนเรือเลยนะ
เอามันจะได้เหรอมันจะมีที่ให้วางเหรอ
เดี๋ยวก็รู้ทำได้หรือเปล่า
โอเค
ต้องลอง
จะทำได้ไหม
ไฟ เอ่อต้องการผ้าอันหนึ่งแล้วก็หินสามก้อน
พี่มีผ้า
โอเคเอาผ้ามาแล้วก็หินสามก้อน
พี่เพิ่ง พี่เพิ่งใช้เช็ดมาเลย อ่ะ
หนึ่งสองสามเอาผ้ามา
นี่พี่เพิ่งใช้เช็ดมาเลย
โอเคเยี่ยม เอ่อ
ไหนดูซิว่าทำได้หรือเปล่า
ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้วางไม่ได้ว่ะมันห้ามว่ะ จบแล้วเฮียการจบแล้วการผจญภัย
พี่ว่าที่ไม่พอมากกว่าเปล่า
มันมันวางได้เฉพาะแค่บนพื้นด้วยมันไม่ขึ้นไปวางบนเรือเห็นเปล่า
อ๋อ
เห็นป่ะมันปักได้แค่บนพื้นเนี่ยทำไมวะมันไม่ขึ้นไปวางบน foundation ไม่งั้นมันวางได้แล้วมันไม่ใช่อุปกรณ์ของเรือไง
ใช่เหรอไม่ใช่เราต้องแบบทำขึ้นมาอีกตอนนึงเหรอหรือว่าตรงนี้มันเต็มแล้วหรือยังไง
เนี่ย มันวางได้แค่บนพื้นนี่เห็นป่ะเนี่ยมันลากได้แค่บนพื้นเนี่ยพอลากขึ้นเรือมันทะลุเห็นป่ะ
อ่า อืมพี่ว่าอาจจะไม่พอก็ได้นะเกี่ยวไหม
เพราะ กูว่าไม่น่าเกี่ยวว่ะ
โอเคไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวดูดิ
ลองทำเพิ่มอะไรอย่างงี้ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่เอาไฟมาเพิ่มให้นะนี่ อืม ตรงนี้กูต้องทำอะไรบ้าง โอ้น้ำขึ้นมาเร็วมากขอบคุณครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอให้มีชีวิตยั่งยืน ขอให้รวยขอให้รวย
เนี่ยกูไปหาในกระทู้แล้วบอกว่าฉันสามารถเอา water still อยู่บนแพได้ไหมคอมเมนต์บอกมันน่าเศร้าที่ไม่สามารถวางได้
โอเคมันน่าเศร้าแสดงว่ามันทำได้ ไม่หา
เขาบอกว่ามันน่าเศร้าที่ไม่สามารถทำได้
โอเค ไม่สมจริงเลย
เออถ้าทำได้แล้วก็ต้องเยี่ยมมากแน่ๆ
จริงเราก็จะจนภัยไปเรื่อยไงแต่ว่าทีนี้เราก็น้ำมันมาเร็วมากเลยนะบูม
นั่นดิ
เออบูมบูมทำเป็นสองอันเลยเชื่อพี่
และเกาะนี้ก็เป็นเกาะหลักเนาะ
เออ โหเนี่ย โหต้นปงต้นบามเพียบเลยอะ
ใบปาล์มอยู่ไหนวะ
เออเก็บมาแล้วอะ
เอาใบปาล์มมาอีกอันดิ โอเคเจอละ
โอเคงั้น โอเค อืม
อ่ะเรียบร้อย
งั้นเดี๋ยวพี่จะทำการตัดต้นปาล์มอีก อืม
อ่ะ
โอ้ยเยอะเลยมึง อ่าสร้างยางสร้างยาง
ตั้งแล้ว
เออเดี๋ยวพี่จะ
เรียบร้อย
เราก็จะมีแบบ infinity น้ำไง
เออพอหิวน้ำก็กลับมาเกาะเรานะ
ใช่เราจะทำสักยี่สิบใบเรือไงบูม ตามที่บูมเคยบอก
<laughs> มึงคิดยังไงสร้างไอ้เหี้ย water still นี่แม่งทั้งรอบเกาะเลยเว้ย เดินกินน้ำปุ๊บเต็มเลย
<laughs> ได้สักสองอันพี่ว่าก็คุ้มจัดแล้ว
สามอันน่ะกำลังดีเว้ยเพราะมันกินใบปาล์มไง
โอเค ไอ้เชี่ยนี่ เดี๋ยวนะ อึบ อึบ
ไปตัดใบปาล์มเพิ่มนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วนี่นี่ อื้อหืออื้อหือ
เออนั่นแหละแล้วก็กดคิวคิวคิววางไปเลยเออ
หื
เรียบร้อยแค่นี้แล้วก็มีน้ำดื่มละ
อ แล้ว clay โคลนที่เราทำอะไรได้บ้างนะ โคลนเนี่ย
ดูสักครู่
ถ้าจำไม่ผิดเอาไว้ทำก้อนอิฐหรือเปล่า brick station หรือว่าไอ้ fuel still เนี่ย
อ่า
ไอ้ล่างล่างสุด
ใช่ fuel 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 still ในน่าทำที่สุดละ
อะ ใช่ไหม fuel still
fuel still ทำง่ายด้วยนะเนี่ย
ใช่เราเราทำได้แล้วนะเนี่ยทำได้แล้วเนี่ยบุ๋ม
ทำง่ายทำง่ายด้วยนะเนี่ย ใช่สร้างสร้างต้องสร้างไฟเพจก่อน
อ๋อเราเราขาดหินเราขาดหิน เราต้องทำไอ้หินหินกองกันดิ สามอันเนี่ยใช้หินสามอัน มีปะล่ะ
ใช่ไอ้ไอ้นั่นไงไอ้ ไอ้ไฟพิษใช่ป่ะ
เออต้องทำไฟพิษอะแต่ว่าหินหมดละ นี่มีสอง
แล้วกูมีอีกสอง
โอเค
ครบแล้วนี่
อ่ะเนี่ย
ใช่ป่ะ
หินสองใช่ไหมแล้วก็มันบอกว่าต้องใช้กองไฟใช่ป่ะ
โอเค
กองไฟตรงนี้ได้เนี่ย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 
กองไฟ
ตรงพี่เนี่ย นี่ได้ป่ะ อันนี้มันเป็นซากอยู่เนี่ย
ดูแบบโอเคได้ได้ไฟพิษละ
โอเค โอเค ที่นี้คือเอ่อ
แล้วอะไร ได้ไฟพิษแล้วก็
เอ่อเชือกสองไม้สี่แล้ว
ต้อง ไม้กับไม้กับ plank scrap น่ะ
แพงอยู่นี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 ่ แพงอยู่ในแถวนี้ใช่ไหม
หาแป๊บนึง
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อันหนึ่ง แล้วก
เนี่ยเอาเอามาวางเอามาวางลงไปที่กองไฟเลย
็ แป๊บหนึ่งนะ โคนสองใช่ป่ะถังน้ำมัน
เนี่ยเจอแล้ว plank plank scrap ครบละ
หนึ่ง โอเคแล้วก็ไม้สอง
อ่ะ plank scrap
นี่นะนี่ถังน้ำมัน อ่ะแพงสแคปแล้วก็โคนนี่
โอเค แล้วก็ clay clay สอง
อะไรอีก
clay สองแล้วก็ไอ้ไม้ธรรมดาสี่เว้ย
ไม้ธรรมดาสี่ตรงนี้มีสอง
แค่นี้เราก็จะได้
แล้วนี่มีเชือกด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีเชือกอันหนึ่งใช่ป่ะมันต้องใช้เชือกสองมันถ้าจำไม่ผิด
<laughs> ดูแป๊บหนึ่ง
อ๋อตรงนี้มีหินอีกสองก้อนนะ
เอ่อ เชือกเชือกในตัวกูไม่ละไม่ต้องละ
โอเค ขาดอะไรนะขาดไม้ใช่ป่ะ
ขาดแค่ไม้ธรรมดาเนี่ยไม้ธรรมดา
โอเคพี่จะไปตัด อืม รู้สึก part นี้เรามีประโยชน์กันมาก ไม่อยากจะเชื่อ ได้ละ ครบละ ครบละ สร้างเลยไหม
ได้เลย
โอ้เช้าแล้วทุกคน
เอา เอาไม้มากองเลย
เอาไม้มากอง กูวิ่งวนบ้านทำไมนี่ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
เอาไม้มากองโหลดนี่ด้านหลัง
สองสามสี่ใช่ไหมสี่ใช่ไหม
โอเคสองสามสี่ปึ๊บ ต้องการโคลนโคลนต้องเก็บในตัวโอเค
โอเค
โคลน
โอ้โหจะกินน้ำ
ไม้หนึ่งสองสามสี่
โอ้โหเฮียบูมมากินน้ำอีกสองอึกเร็ว
แป๊บหนึ่งทำไมทำไมสร้างไม่ได้วะ เนี่ยพอกดตัว C ปุ๊บ เดี๋ยวนะอ๋อต้องแพลงต้องอยู่ในตัวอะ
อ่ะ
แล้วก็ถังน้ำมัน
ยังไม่เก็บนะถังน้ำมันยังไม่ได้เก็บนะนี่
ป้าบ เก็บมาแล้วกูเก็บในตัวแล้วมันมีครบแล้วไง
แล้วนี่คืออะไรโอเค
เฮ้ย
นี่คืออะไร
ว่า steel กูต้องไปวางที่มันเรียบกว่านี้เว้ย
อ๋อเหรอ ตีออกไหม
เนี่ยมันสร้างไม่ได้มันสร้างไม่ได้ตีออกตีออก
อ่ะเนี่ย
เก็บเก็บเก็บหินมาแล้วก็มา วางไว้ที่เรียบๆกูมีหินนะอ่ะหินไป
เออ
ไปสร้างไอ้ไฟไปสร้างไฟพิษขึ้นมาไป
สี่ ไฟพิษ
เออสร้างไฟพิษขึ้นมา
ไฟพิษ ไฟพิษมันต้องใช้อะไรบ้างวะ ต้องสร้างกองเพลิงก่อนใช่ป่ะ
อ่าสร้างกองเพลิงขึ้นมาก่อน
โอ้โหกองเพลิงใช้ไม้สี่อันมีไม่พอว่ะ
ไม้สีตัดเอาก็ได้นี่
โอเคโอเค
ต้นไม้ต้นมะพร้าว
อืมไม่ขาดน้ำแล้วเว้ย ต้องไปกินอะไรอุบาทอุบาทเฮ้ยมันต้นปาล์มนี่ เฮ้ย โอ้ โอ้น้ำ infinity ละมึง แบบไหน แป๊บหนึ่งพี่เอา ต้นไม้ไปกองก่อน เกมมันถือของเต็มไม่ได้เซ็งตรงนี้นี่แหละ อึบ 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 อึบ
แล้วก็ไม่ลืมที่จะกด save
โอ้ save กันเหรอ
<laughs> ในที่สุดก็ขาดหมดปัญหาเรื่องน้ำเสียที
เออ save โอเค
โอเคกูต้องการกินอาหารให้เต็มเพื่อรีเลือด
อืม กินอาหารเหรอ
เดี๋ยวหาปูหาปูมาย่าง
สับไอ้นี่ก่อนเปล่า เออ
มึงอย่าวางไฟเพจไอ้มึงอย่าวางตรงนั้นตรงไหนมึงวางที่มันเรียบๆที่สุดนะ
อืม
เนี่ยแถวเนี้ยได้เนี่ยแถวเนี้ยเรียบที่สุดเนี่ย
เมื่อกี้พี่ไปทิ้งขวานไว้ไหนวะ
ที่เรียบๆ
เอ้บูมีมีดป่ะเนี่ย
เอาขวานกูเอาเอาขวานกูไปใช้อะ
ขวานนะโอเค ตรงนี้มีนี่นะ เนี่ยนกอีก่อย
เออแร่มัน
เรียบ
โอเคเดี๋ยวกูย่างมันแป๊บ
ไม่ไม่ต้องผมต้องคลิกขวาลากเข้าไปไว้ วางวางกับพื้นมันก่อนเออแล้วคลิกขวาขึ้นไปบนเตา
ลืม
อย่างนั้นแหละ โอ้ได้ยินเสียงน้ำไหลมารัวๆเลยว่ะ จอกส์จอกส์จอกส์ ตอนนี้ตัดไม่ได้ โอ้นี่ไง โอ้ เฮ้ยเรามี potato นี้ด้วยเหรอ แล้วเนื้อเน่านี่เอาทำหาอะไรได้บ้างวะเนี่ยครับผมนะ เนื้อเน่ากินไม่ได้ เอ้ย เอ้ย เอ้ยกว่าจะหัก บักเปรต เอาตรงไหน
เอาที่มันโล่งที่สุดอะ
เอาที่มันโล่งที่สุด แคมป์ไฟนะ ไฟตรงนี้ เสร็จปั๊บ เป็นไฟพิษตรงนี้
โอเค
ให้พี่สร้างให้ไหม
โอ้
หรือว่าเลเวลเราไม่พอ มันบอกว่าเราเลเวลสี่อ่ะ
พอดิ
ครับเลเวลสี่อ่ะพี่ยังเลเวลไม่พอ เกี่ยวไหมบูมบูมยังขึ้นเลเวลเท่าไหร่
ดูแบบ
เพราะว่านาฬิกาพี่ตัว F อ่ะมันบอกว่าพี่ครับพี่ครับ เลเวลเชี่ยอะไรวะเนี่ยเกือบจะสี่แต่ยังไม่สี่
กูเป็นเลเวลสี่แล้ว
อ๋อเหรอ
ดูแป๊บหนึ่ง
อืม
เออมันเป็นเลเวลสี่แล้วเนี่ย
สี่จริงเหรอมันต้องเลยสี่ไปก่อนเปล่า
เดี๋ยวเราต้องเป็น crafting แบบ building ป่ะ
ไม่รู้แฮะ
แบบ structure
เออ structure structure นี่มันอันไหนวะ structure อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แดกน้ำก่อนโอ้โห อร่อยเหาะ
มีไม้อีกก้อนป่ะ
ไม่เหรอ
ที่วางไว้กูขอกูขาดแค่อันเดียว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ในเราไปสับเพิ่ม แล้วกูวางที่ตัดไม้ไว้ตรงไหนวะ แล้วทำไมสมองกูสมองปูอยู่วะเหี้ย
<laughs>
โอเคตอนนี้มีหิน เออจำได้พี่วางนี่อ่ะ โอเคพี่ตัดไม้แบบ ช่วงนี้พี่กินข้าวน้อยละบูมทำใจหน่อย
โอ้เลือดกูรีแล้วในที่สุด
เลือดกูก็รีแล้ว เย้ อือหือ เพิ่งเพิ่งเล่นเกมนี้มีความสุขก็ครั้งแรกนี่แหละ อ่ะอันนี้วางไว้ตรงถังน้ำมันนะกูท่องก่อนกูท่องก่อน
โอเค
อืมแล้วก็อันนี้เติมโอ้อันนี้นี่พอแล้วใช่ไหม
ลืม
เอ่อเอาไม้กี่อันหนึ่งสองสามสี่อ่ะ
โอเคกูดูแป๊บ โอเคครับได้ละ อ่านี่ไง
โอ้
ไบโอดีเซล
ไบโอดีเซลเหรอโอ้โห
แล้วเราต้องเติมอะไรมันอ่ะ
ถ้าจำไม่ผิดเด็กเด็กน้องๆเด็กบอกว่าเด็กดอกบอกว่าเด็กดอกบอกว่าต้องใช้ ไอ้นั่นน่ะพี่เจม ไอ้นั่นน่ะ
ไอ้ไรอ่ะ
เออ
<laughs> ไอ้นั่นอะไรตลกเหรอ
เออเนี่ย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 เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ อ่านี่ไงต้องใช้มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
โอเคไบโอดีเซลใช้มันฝรั่ง
จุดไฟเลยเจมส์จุดไฟนู่นด้วยฝนมาแล้ว
จุดไฟทำเหี้ยแล้ว <laughs> ฝนมาแล้วจะจุดไฟยังไงอ่ะ ว้าว
เหี้ยฟ้าผ่าด้วย
หรือว่าเราต้องเอามันฝรั่งมาปลูกก่อนวะ
ไม่รู้อ่ะ
ว่าแม่งจะปลูกไงวะเนี่ย นี่มันก็ตกจังเลย ก็ดีนะตกแล้วหมอยขึ้น หมอยขึ้น หมอยจะไหลเซอร์คุณผู้ชมรู้จักว่าหมอยจะไหลเซอร์
กูลากแพมาตรงนี้แบบ กูจะติดตั้งเครื่องมันไว้ก่อน
โอเค
ไอ้ตัวนี้เป็นแค่ตัวหางเสือมันไม่ไม่น่าจะมีปัญหา
โอ้ น้อยก่อย ตาย มึงตาย เอานกอีสอยมาวางไว้ ตรงนี้ ตายยัง น่าจะตายละ อือหือ
ด้วยแรงด้วยแรงลมโบกเครื่องยนต์ต้องไปได้เร็วมากแน่
เฮ้ยบูมแมทกินน้ำเลยเหี้ยแม่งเต็มตลอดเลยวะ
น้ำกูก็เต็มแล้ว
โห
เกมดูเครื่องยนต์เราดิ
ฮะ
มาแล้ว
โอ้ คูโบต้า โฮนอีทูโอเปเรต
นะแล้วก็บูดไปเลย แล้วก็ปรับหางเสือ
เฮ้ยเราเราทำเราทำแพเพิ่มอีกล็อกหนึ่งไหม
ปรับไปเรือ โอเคได้
เอ่อบูมบูมทำแล้วกันนะมันต้องใช้อะไรบ้างอะ
ได้ แต่กูดูแป๊บนึง
มันอยู่ในหมวดไหนวะ
มันอยู่ในโหมด vehicle วะ
หมวดอะไรเข้าๆนะ
vehicle
ฟิสิกอลนะ
เนี่ยต้องใช้ต้องใช้แพลตฟอร์มต้องเราต้องสร้างแพลตฟอร์มก่อนเดี๋ยวกูสร้างแพลตฟอร์มนี่ได้ละ
อ๋อต้องถือค้อนอ๋อโอเคโอเค ถือค้อนบ่อ อ๋อ Wood Foundation Wood Step Wood Door โอ้ shit Floor Foundation อ๋อต้องกดข้างบน Physical โอ้กูเพิ่งรู้ ใช้ยางรถยนต์ก็ได้สองอันหรือจะเอาลูกบอลก็ได้โอเค โอ้ easy เลยเนี่ย อาบูมาพี่มีนี่ นี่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  เชือก
โอเค
แล้วแล้วแล้ว
ต้องเก็บต้องเก็บไว้ในตัวแล้วก็สร้างนี่ไงมันจะต่อได้แล้วเนี่ยเห็นปะ
โอเคแล้วธงไงเรือใบอะทำไงอะอยู่ในหมวดไหนอะ
เรือใบก็เดี๋ยวดูแป๊บ
ครับติ้ง
เดี๋ยวกูต้องสร้างกูต้องสร้างมันก่อน
อ๋อมันมีหมวดอยู่ข้างบนนี่ด้วยเหรอกูเพิ่งรู้
มี
ไม่ใช่กูเพิ่งรู้ อ๋อนี่ไง farm plot กูทำได้แล้ว
เจเยี่ยม
ไอ้ห่ากูเพิ่งรู้ <laughs> เล่นมาหก part เพิ่งรู้ <laughs> กูบอกขอโทษ โอเค planking farm โอ้โห เปรต มีไม้ใหญ่ๆนะไม้ใหญ่ ฟ้ามาผ่ายังเลยไม่เคยผ่าไงหนึ่ง เออโอ้กินน้ำกันตัวนี้กำลังล่ำซ้ำมาก กลับกลายว่าเราแม่งกำลังขาดอาหารแทน
เออแต่เราเราล่าปูอะไรได้อยู่นะ
โอเค เฮ้ยแต่ปลาเราหาได้ไม่อั้นเลยนี่หว่า โอเคพี่ทำได้แล้ว โอ้โหบูม
โอ้กูใช้สังกะสีนี่เป็นประโยชน์ได้ด้วยนะเนี่ย
ทำอะไร
เนี่ยเอามาทำเป็นเรือนี่แหละ
อ๋ออ๋อ
ใช้แผ่นสังกะสีแทนก็ได้
ฮึบโอ้โหบูมโอ้โห โอ้โหปลดล็อกแล้วชีวิตเราปลดล็อกแล้วเว้ยมันจบแล้วเว้ยเกมเนี้ย
<laughs> โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลยรอดตายอะสัส
โอ้ โอ้ วู้ฮู้
เออเรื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 อ
ทีนี้คือ ยังไงนะยังไงนะ เราเราต้องหาไอ้ ไอ้ใบนี่ใช่ไหมมันจะมีต้นต้นของมันน่ะ ใช่ป่ะ
ใช่
มันมีแต่ใบวะแล้วต้นอยู่ไหนวะ
เอาตะเกียงลงทะเลไปแล้ว
เยียงอ่ะ
เกียงจินนี่กู
อืมตรงนี้มีหิน หินนี่เอามาทุบ เอ้า ไอ้เหี้ยไม่ make sense เลยหินเอามาทุบ ทุบหินไม่ได้ไอ้ค้อนหิน เรามีอะไรอีกปะ เรามีเศษ plank อยู่ตรงนี้ plank ตรงนี้ อากูจ้า อากูจ้า plant
เออ
เออ เรามีต้นพืชเล็กๆไหม
เป็นนึงนะกู error man อยู่ ปึ๊บ
รู้สึกดี ไอ้เหี้ยเอามะพร้าว เวลาเขาปลูกมะพร้าวเนี่ยเขาปลูกยังไงบูม เขาเขาเอาลูกมะพร้าวมาปลูกใช่ไหม
แค่ก็เอาลูกมันลงหัวไปเลย
อืม ถ้าอย่างนั้นนี่คือการปลูกมะพร้าวขึ้นช่วยสัตว์ อ๋ออย่าบอกนะเอาเนื้อเน่ามาใส่ตรงนี้ เฮ้ยอาจจะใช่ก็ได้นะ เราอาจจะเอาเนื้อเน่า โฮนอีทูแพงอ่ะกูปลูกได้ละ เนื้อเน่านี่ไงเนื้อฉลามเน่าด้วย คิดครกคิดครก เอาไม่ใช่เหรอ <laughs> แล้วน้ำนี่คืออะไรกัน building physical
เกมมึงมาสร้าง
โอ้
structure นี่ทำไมตัวกู bug สร้าง structure ไม่ได้วะ
เออแป๊บหนึ่งนะบูมนะ สร้างอะไร
เนี่ยมึงสร้างเป็นในเฮียมึงกดตัว C ขึ้นมาแล้วไปที่ vehicle นะ
เอ่อ vehicle
เอ่อ vehicle แล้วก็ไอ้เฮียเห็นป่ะ bully ball raft base เห็นป่ะ raft base อ่ะ
อ่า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 
เออมึงสร้าง raft base ดิอ่ะกูมีอุปกรณ์ให้มึงครบแล้วเนี่ย
โอเค พี่ขาด พี่ขาด
ทำไมกู drop ไม่ได้วะ
กด Q กด Q ภาษาเปล่ามันต้องรีเกม
ไอ้เฮียเชือก drop ไม่ได้ what
ของเต็มเปล่ากดแท็บ
ไม่เต็ม
สองสามสี่ ห้า แล้วก็คราฟเชือก
อ่ะ
อ่า
เออแล้วก็คาบเชือกอ่ะ
แล้วก็ต้องถือนี่ใช่ไหมต้องถือค้อนไว้ใช่ไหม
ต้องถือค้อนแล้วก็สร้างขึ้นมามันจะเป็นฟลอร์เห็นป่ะ
อ่า
เออนั่นแหละอันนี้เอามาต่อเลยเอามาต่อข้างหน้าเอามาต่อข้างหน้านี่ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านี่ตรงตรงกูยืนนี่เห็นป่ะกูสร้างขึ้นไปอย่างเงี้ย
ทำไมกูต่อไม่ได้วะมันต้อง
นั่นนั่นนั่นเออนี่แหละ
เนี่ยนะสีแดงอ่ะ
ขวาติดชิดขวาอีก
วะ
อ๋อเอาเรือเรือเรือเอาเรือเอา
เอาเอา เอาเอาเอา
เฮียเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ย
ยกยกเรือก่อน
โอ้
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูยกเรือแป๊บ
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้
โอเคโอเค
โอ้ยเอ้ยอะไรเมื่อกี้
นี่นี่มาวางไว้ตรงนี้ข้างหน้ามัน
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
มึงมึงเห็นป่ะมันมันไม่สมดุลอยู่เห็นป่ะตอนเนี้ยตอนนี้เรือมันไม่สมอันเนี่ย
อ่ะ นี่นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม นี่ป่ะ
ไอ้ซาดวางอะไรเนี่ย
เอาแล้วมึงยังไงกูไม่เข้าใจ
นี่มึงดูเรือดิเห็นเปล่ามันต้องให้มีสี่อันเนี่ยสามอันปึ๊บแล้วเข้าไปข้างหน้า
ก็มัน อันนี้ก็ได้ก็วางเพิ่มอีกสองไง
ก็วางเพื่อมีสองเลยนี่มึงวางอะไรเนี่ย
ก็กูวางมุมเนี้ยมึงเห็นภาพเดียวกูป่าวะหรือมันบั๊กวะ
ไม่เห็นเนี่ย กูไม่เห็นเนี่ยกูเห็นมึงวางโคตรเอียงเลยอ่ะ
ถ้ากูเห็นกูวางตรงจัดเลยนะ
งั้นมึงลองสร้างแผ่นไม้ขึ้นมา
แผ่นไม้คือยังไง
แผ่นไม้กด C แล้วก็เห็นป่ะไอ้มันจะมีโหมดที่เป็น wooden raft floor
Wooden Lafro แพงลาฟอร์เนี่ยนะ
เออพวก plank raft floor เนี่ยอ่ะมึงลองสร้างสร้างแล้วก็กดใส่ละ
เนี่ยเหรอ เนี่ยใส่ยังเห็นขึ้นยัง
ไหนกดกดวางดิ
เนี่ยวางแล้วเนี่ย
ไม่เห็น
เอาชิบหายแล้ว
กูไม่เห็น กูแปลกๆแล้วล่ะ
ว่าแย่แล้วว่า save ก่อนดีกว่า
<laughs> save save ได้รีเวิร์นดีกว่ากูว่า
อืม อืมแปลกๆ save ยัง
save ละโอเค
โอเค
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาแป๊บ